สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องทันเหตุการณ์ ก็มีเรื่องราวข่าวสารของท่านแม่ทัพชาลี และนายหญิงกามินมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเมื่อเย็นนี้ที่นายหญิงกามินและท่านแม่ทัพชาลี ได้ไปงานเปิดตัว Seven Day ที่ทั้งคู่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งท่านแม่ทัพของเราก็มาในลุคสวมเสื้อเชิ้ตสีเหลือง เกาหลีเกาใจสุดๆ และส่วนนายหญิงกามินก็มาในลุคสวมเดรสสีเหลือง ดูน่ารักและสดใสมากๆเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้ภายในงานท่านแม่ทัพและนายหญิงก็ได้ร้องเพลงทะเลสีดำและเพลงกระทันหันคู่กัน ซึ่งเป็นภาพและโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว จนทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับนั้นเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น อาทิเช่น ร้องเพลงแบบเรียวๆ น่ารักและธรรมชาติมากๆเลยค่ะ น่ารักมากๆ เมื่อคืนซ้อมร้องเพลง เพราะงานนี้นี่เอง เก่งแล้วกามิน ออกงานจำเนื้อร้องได้หมดแล้ว และยังมีบางช่วงบางตอน ช่วงนั่งพูดคุย พิธีกรได้ถามกามินว่าระหว่างสีส้ม สีเหลือง และคุณแน็กชาลี ชอบอะไรมากกว่ากัน ซึ่งคำถามนี้เองทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับ พากันกรี๊ดกันหนักมาก และล่ามก็ได้แปลให้กามินได้ฟัง และกามินก็ได้ตอบว่าต้องเป็นชาลีอยู่แล้ว เรียกได้ว่าไม่ว่าคำถามนั้นจะเป็นคำถามที่เปรียบเทียบชาลีกับอะไร ซึ่งคำตอบก็ต้องเป็นชาลีอย่างแน่นอน เพราะว่านายหญิงกามินได้ล็อกมงให้กับท่านแม่ทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และยังมีในช่วงสุดท้าย ช่วงแจกลายเซ็นให้กับแฟนคลับ นายหญิงกามินก็ได้เซ็นพัดให้กับแฟนคลับ และดูเหมือนว่าจะเซ็นไม่ค่อยถนัด ก็ได้เอาพัดไปเซ็นบนอกของท่านแม่ทัพ ซึ่งเป็นภาพและโมเมนต์ที่น่ารักมากจริงๆ ซึ่งหลังจากคลิปดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกมา ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์แซวกันสนั่น อาทิเช่น มีไหล่กว้างๆ ให้เธอได้ใช้งานตลอดเลยนะกามิน กรี๊ดมากเลยค่ะ ใช้อกแฟนเป็นฐานรองเซ็นลายเซ็นด้วย ใช้หน้าอกตี้รัก ได้ประโยชน์มาก สุดยอดเลยกามิน เรียกได้ว่าวันนี้ก็ทำให้เหล่าบรรดาชาวด้อมนั้น ฟิน อิ่มอกอิ่มใจไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ